สวัสดีครับ มาดูผลงานการออกกำลังกายนะครับ Sport Tracker กดตึก เอาละครับ มาดูยอดสรุปของสัปดาห์นี้ โอ้ เห็นไหมครับ เดือนนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร เยอะกว่าเดือนที่แล้ว หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เดือนมิยอนะครับ มิถุนายน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ มาดูเดือนร้อนๆเนี่ย เดือนเมษา หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ อึดๆครับ แม็กซิมัมเดือนกุมภานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ มาดูว่าความเร็วเฉลี่ยเป็นยังไงครับ ความเร็วเฉลี่ยของเดือนนี้เท่ากับเดือนที่แล้วนะครับ แปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดือนมกราสูงสุดอยู่ที่ แปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูเพสได้เท่าไหร่นะครับ เพสอยู่ที่ เจ็ด นาทีต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใกล้เคียงกับเดือนที่แล้วนะครับ เดือนเมษาจะร้อนนิดหนึ่งนะครับ เจ็ด ชั่วโมง สามสิบสาม วินาที เอ้ย เจ็ด นาที สามสิบสาม วินาทีต่อ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ วันนี้เราเผาผลาญพลังงานไปแล้วทั้งหมดของปีนี้ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลแคลอรี่นะครับ เดือนนี้เผาผลาญไป เก้าพันสองร้อย แคลอรี่ เดือนที่แล้ว แปดพันสามร้อย แคลอรี่นะครับ มิถุนายนแล้วก็กุมภาพันธ์ หนึ่งหมื่นสองพัน กับ หนึ่งหมื่นสามพัน แคลอรี่นะครับ แม็กซิมัมนะโอเคครับ ขอบคุณมากครับ